เย้
วันนี้เราจะมาดู Official Trailer สองเดือดเลือดเดียวกันนะคะ
เออ
แค่ชื่อ
แค่ชื่อก็แบบเออรู้สึกว่าน่าดูแล้วอ่ะเออ
คือเราเคยดู pilot ไปในงาน จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบสาม เนาะที่เราดูกันไป อันนี้ก็มาเป็น trailer แบบเต็มๆและ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนไปดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะเราจะได้รู้ว่าเออมีคนรอดูเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
มากน้อยยังไงจะได้แบบเออทำ
ถูกต้องใช่ค่ะ
โอเคไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ลองคิดดูดิว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าจะเป็นยังไง
ห้าปี
ก็เป็นน้องเฮียไงแล้วก็เป็นเพื่อนลุงแล้วก็รอกินอาหารอร่อยๆของเจ้แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
อ๋อที่มายิงกันอ่ะ
ใช่พี่น้อง
อีกคนนึงก็แบบ
ไม่พอรับโจรอย่างนี้
เพิร์ธ
มึงคิดอ่ะ
เพราะฉันเป็นตำรวจ
ที่มึงหามาสะอาดหรอกูมึงหุบปากเลยนะ
feel ตำรวจกับโจร
ตำรวจโจรจริงๆ
ตะวันตัดบุรพา
ผมอยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดนะเฮีย
นกรโตขึ้นอยากเป็นอะไรหรอ
เฮียอยากเป็นตำรวจครับเฮียนะจะทำให้คนที่โดน
ต้องชอบผู้หญิงคนเดียวกันแน่นอน
หายไปจากโลกนี้หมดเลยตอนนี้ตำรวจบอกว่าเฮียมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดรายใหญ่
กูไม่ลูกเป็นโจรไปตายที่ไหนก็ไปเลยอย่ากลับมาอีกตัวซวย
ถ้าผมสอบติดตำรวจเมื่อไหร่อะผมจะหาทางให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันให้ได้
แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าถ้ามึงเหยียบเข้ามาที่นี่แล้วมึงก็คือโจร
เฟยมาเฟยมาหมดนี้อีกแล้วเหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะกับเขาจริง
น้องเป็นตำรวจส่วนพี่เป็นโจร
แกเอาน้องชายฉันไปไว้ที่ไหน
ยิงดิ
เฮียทำจริงเหรอที่ลุงต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะเฮียวะ
เอ้า
ผมก็จำไว้ว่าเฮียเป็นคนตัดผมออกจากชีวิตเอง
เอาโอมเล่นเป็นพี่
บ้านเราจะเป็นยังไงต่อจากนี้
สนุกดีว่ะเห็นพี่น้องมันฆ่ากันเอง
เมื่อเลือดไม่ข้นกว่าความแค้น
ผมเข้าใจนะว่า
แค้นมากกว่าเลือดอ่ะ
แต่ถ้าถึงเวลาจริงๆคุณจะกล้ายิงพี่ชายตามหน้าที่ใช่ไหม
เฮียมันเกิดอะไรขึ้น
เฮียบอกให้ฆ่าเบล
โอ้โอ้
เรื่องมันใหญ่เกินกว่าที่กูจะจัดการได้แล้วก่อน
มึงจะอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิต
อุ้ย
ก็เพราะมันยังไม่จบ
เรื่องนี้ดู
ไปไม่ได้
เรื่องนี้ต้อง react
หรือเกลียดลุงตะวันรักมันกันแน่
เจ๊จำใส่สมองเจ๊ไว้นะว่าคนอย่างผมเนี่ยจะเป็นคนลากหัวมันเข้าคุกแล้วคนอย่างมันก็ต้องตายอยู่ในคุก
คนเราที่มันทำผิดอ่ะมันจะไม่มีโอกาส
เจ๊สวยนะ
ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตเลยเหรอเจ๊
ถ้ากูจะยิง
ใช่หล่อมาก
กูยิงไปนานแล้ว
หนูพยายามเป็นกลางเลยนะ
เพราะมึงเป็นน้องกูไงมึงไม่ใช่พี่กู
ปัง สองเดือดเลือดเดียวกัน
ไอ้ย่ามันนะ
มันมากทุกคนสิบเจ็ดเมษาจันทร์อังคารก็มาแทนในนี่สี Midnight ใช่ปะ
น่าจะใช่แล้วแหละก็แสดงสองวันเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนเคยดูตะวันตัดบุรพาปะทางใครทางมันถามจริงๆอะไรวะถามจริงๆเธอเป็นอะไรนึกยังไง จะร้องเพลงเลยนึกเพลงไม่ออก จะนึกเพลงเลยนึกเพลงไม่ออก ทางใครก็ทางมัน ตะวันตัดบุรพามันจะเป็น feel แบบว่าพี่เป็นตำรวจน้องเป็นโจร แต่อันเนี้ยสองเดือดเลือดเดียวกันเนี่ยดูเหมือนเพิร์ธเนี่ยเป็นน้องเพิร์ธจะเป็นตำรวจส่วนโอมเนี่ยไปอยู่ในดงโจรแล้ว
ใช่
ซึ่งโอมเนี่ยน่าจะเป็นพี่เขาเรียกเฮียเฮียเฮีย
เนี่ยใช่
แต่น้องผู้หญิงเนี่ยน่าจะ feel แบบว่าเป็นน้องข้างบ้านเป็นกวนๆเดียวกันมากกว่าไม่น่าจะใช่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีแบบฉากจูบกับโอมด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูก็เลยคิดว่า
แล้วมันจะมีผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้หญิงคนนึงเออ
เป็นพี่
เตยเป็นเจ้ใช่เป็นพี่อันเนี้ยน่าจะเป็นพี่น้องพี่น้องกัน
อ๋อที่นัทบอกว่าแสดงว่าผู้หญิงข้างบ้านนั้นอ่ะเป็นคนเดียวกันนะก็คือสองคนนี้ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ใช่หนูว่าชอบน้องฟีนผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหม
มีส่วน
หนูว่าใช่
เห็นเพิร์ธแบบแอบมองเวลาเขาคุยกันน่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะจบยังไงเลยอะ
ไอ้ย
แต่น่าสนุกนะทุกคน
พี่ก็ว่าน่าสนุก
คือแบบว่าหน้าสตางค์โผล่มาก็ต้อง react
แหม
หน้าสตางค์โผล่มาก็ต้อง react แล้วป่ะ
ใช่
แต่ขอพูดถึงเพิร์ธหน่อยได้ไหมหนูหนูรู้สึกว่าแบบว้าวกับเพิร์ธมากเลยที่จริงเพิร์ธเขาแสดงเก่งอยู่แล้วเนาะ
เก่งใช่ค่ะ
แล้วพอมาเล่นอะไรแบบเนี้ยมันเหมาะเขาจริง
จริง
เหมาะมากเลยอะ
หน้าเขาได้อะเพิร์ธอะ
ใช่
แบบโหดโหดเหี้ยมเหี้ยมแบบไม่ใช่แบบเออเท่ๆอะ
ต้องรีบพี่แก้มใช้คำไม่ค่อยเก่ง
เหมือนเขาเป็นตำรวจอะใช่ไหมแต่เขาแบบเออเท่แบบดูแบบ
คือเข้าใจ feel ไหมทุกคนปกติอะคือใครที่แบบได้รับบทไปทางโจรไปทางแบบนักเลง feel นักเลงอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบมากกว่าเพราะมันดึงดูด
ใช่ค่ะ
ดึงจะดึงดูดผู้หญิงมากกว่า
ใช่ค่ะ
แต่พอเอาเพิร์ธที่ทรงแบบใช่ไหมเอาทรงแบบนี้มาเล่นเป็นตำรวจเรายิ่งชอบทั้งสองทาง
น่าดูทั้งสองเออจริงค่ะ
มันจะยิ่งน่าดูทั้งสองทางอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบมีใครแบบเด่นเกินอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะ
เพราะโอมก็คือฝีมืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากดูทั้งสองคนเลยอ่ะ
อืม
ฉากไหนมาก็อยากดูหมดอ่ะ
เนาะเนื้อเรื่องมันดูน่าเชื่อเฉือนดีอะทุกคนน่าติดตาม
น่าติดตามจริงๆค่ะ
เอางี้ละกันใครอยากให้ react คอมเมนต์บอกหน่อย
ใช่
เราจะได้รู้ว่ามีคนรอดูเรื่องนี้ไหมอะไรยังไงเนาะ
ใช่
ถ้ามีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ react อะไรอย่างเงี้ยแต่ใจอะใจอะพูดเลย
ใช่ใช่ ไปแล้วค่ะ
เนาะใจอะไปแล้วแต่ขอดู feedback ก่อน
ใช่ใช่มันดีเราชอบอะไรสไตล์นี้ด้วย
เนาะ ใช่ใช่เราเราเราสองคนเป็นผู้หญิงที่ชอบอะไร
สายบูบู
ใช่คืออยากชวนผู้หญิงทุกคนมาดูอะไรอย่างงี้นะนัทบอกเลยมันมัน
มันมันนะเออจริง
แบบเราลองเปลี่ยนโหมดกันบ้างทุกคนใครรอก็คอมเมนต์บอกละกัน
ใช่ค่ะคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย